สวัสดีค่ะ ออมเลตจาก Prime Global Estate นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้าน Phuket Country Home นะคะ โดยบ้านหลังนี้นะคะจะมีพื้นที่ทั้งหมด 336 ตารางเมตรนะคะ และมีขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ และในบริเวณของตัวบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ แล้วก็ยังมีสระน้ำในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีบริเวณสวนหย่อมในบ้านด้วยค่ะ ในส่วนของ location ของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้กับ BCIS โรงเรียนนานาชาติ และวัดฉลองนะคะ สามารถเดินทางไปเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ และก็ยังอยู่ใกล้กับโรบินสันฉลองค่ะ สามารถเดินทางไป 10 นาทีค่ะ ต่อไปเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้อง living room หรือห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถใช้ในการวางทีวีโซฟาเพื่อในการผ่อนคลายได้ค่ะ ในส่วนต่อไปของบ้านนะคะ โดยบ้านหลังนี้นะคะจะมีพื้นที่โล่งตรงนี้ค่ะ สามารถตั้งเป็น dining table โต๊ะทานอาหารได้เลยนะคะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ ยังมีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะคะ เหมาะสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือไว้สำหรับห้องรับแขกได้เลยค่ะ และยังมีห้องน้ำด้วยนะคะ ในส่วนของบริเวณด้านล่าง ต่อไปนะคะ เราเข้ามาในส่วนของตัวครัวนะคะ โดยในครัวนะคะจะมีการ built-in ตู้ขนาดใหญ่ค่ะ สามารถเก็บเข้าของได้ในจำนวนมากนะคะ และยังแถมในส่วนของเตาอบนะคะ เตาไฟฟ้าและก็เครื่องดูดควันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวครัวนะคะ จะเชื่อมระหว่างไปยังสวนหย่อมข้างๆบ้านนะคะ ซึ่งตกแต่งในสไตล์มินิมอลนะคะ จะเห็นได้ว่าสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของชั้น 2 ชั้นบนของบ้านนะคะ โดยที่ในบริเวณทางขึ้นนะคะ จะมีกระจกนะคะที่สามารถรับแสงเข้ามาอย่างตัวบ้านทำให้บ้านดูโปร่งแสงขึ้นมากด้วยค่ะ ห้องแรกนะคะที่จะพามาดูนะคะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้อง Master Bedroom นะคะเป็นห้องที่กว้างขนาดใหญ่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะจะแยกบริเวณของโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งด้วยค่ะ และในที่เดียวกันนะคะ ในส่วนของห้องน้ำมีอ่าง 2 อ่างเลยนะคะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom นะคะ จะมีระเบียงนะคะ ยื่นออกมากว้างระดับหนึ่งเลยนะคะ สามารถยืนชมวิวสระว่ายน้ำและบริเวณรอบข้างของบ้านได้เลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเราจะพาไปชมในห้องนอนที่2นะคะ เป็นห้องนอนเล็กลงมานะคะ แต่มีบริเวณที่สามารถเชื่อมไปอย่างห้องน้ำส่วนกลางของชั้น2ได้เลยค่ะ ในส่วนห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 นะคะ ก็จะแยกโซนของโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นห้องสุดท้ายของชั้น 2 นะคะ จะเป็นห้องขนาดกลางนะคะ จะมีหน้าต่างโดยรอบนะคะ ของห้องที่สามารถเปิดรับลมได้ด้วยค่ะ ในพื้นที่รอบนอกของบ้านนะคะ ยังมีสนามหญ้านะคะ ที่กว้างระดับหนึ่ง แล้วก็มีสระน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ที่สามารถพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาเล่นได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำและมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ขายเพียงในราคา 12,900,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจจะติดต่อนะคะ สามารถติดต่อในช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้นะคะออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ